บรรยากาศในหน้าฝนนี่บอกได้เลยว่าบรรยากาศดีแฮงพี่น้องจ้าอื่นสิพาพี่พาน้องไปเลาะป่าเห็ดอีกคือเก่าดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คนจ้า
ก่อน สวัส
ทางเส้นนี้เป็นทางเส้นหลักของต่ายบิวตี้ที่มักไปหาเห็ดเด้อ แล้วเส้นทางที่เฮากำลังจะไปหาเห็ดในมื้อนี้ก็เป็นเส้นทางที่บ่ห่างไกลจากหมู่บ้านของต่ายบิวตี้เด้อจ้า และป่านี้ก็เป็นป่าชุมชนเด้อพี่น้อง มีเนื้อที่ 1,000 กว่าไร่พู้นเด้ ถ้าบ่แม่นคนในพื้นที่เนี่ยสามารถหลงป่า 3 มื้อ 3 คืนได้เลย ส่วนมากป่าแถวนี้สองฝั่งทางจะเป็นเนื้อที่ของป่าหน่อไม้ไร่จ้า ยามหน่อไม้ไร่นี่บ่อึดอยากอึดกิน สามารถไปหากินหาขายก็ได้ หรือไททางอื่นมานี่เขาเจ้าก็สิมีเก็บค่าบริการค่ารักษาป่า แล้วเส้นทางนี่ก็บอกได้เลยว่าโอ้ย ซอกซอยนี่หลายเติบ แต่กี้ก็มีทางงัวทางควายให้เที่ยวเนาะจ้าเนาะ ซุมื้อนี้บ่ค่อยมีงัวมีควายคือสมัยแต่ก่อนแล้ว ทางหลักๆนี่ก็สิสามารถเอามอเตอร์ไซค์แล่นเข้ามาก็ได้พี่น้อง แต่ระวังในความปลอดภัยแหน่จักหน่อยเด้อจ้า ถ้าผู้ใดบ่ฮู้เส้นทางนี่รับรองว่าวกไปเวียนมาหลงแน่นอน สำหรับมื้อนี้หลังจากที่ส่งอีนางน้อยไปโรงเรียนแล้วก็สิเข้าป่าคือเก่า แต่ว่าเข้าป่ามาหาเห็ดก็สิต้องตกใจ เพราะว่ามีเขาเจ้ามาก่อนแล้ว เห็นบ่พี่น้อง มอเตอร์ไซค์จอดก่อนหน้านี้ ถ้าเฮามาสายนี่ต้องทำใจเด้ ถ้าพี่น้องไททางอื่นมาพ้อก่อน เฮาก็สิได้เหลือจากตาเขาเจ้า นี่ก็จะเป็นเห็ดเผิ้งดำพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเก็บเมือแกงใส่กัน เห็ดรวมหลายๆอย่างจ้าพี่น้องจ้า แถมยังได้ยินข่าวว่าเห็ดเผาะทางดงออก ก็เลยสิมาเลาะเห็ดเผาะทางดง จาก 2-3 มื้อก่อนหน้านี้ ต่ายบิวตี้ได้ขึ้นภูไปหาเห็ดก็บ่ค่อยหมานปานใด ปีนี้บ่คือปีกายพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะปีกายเนี่ยออกหลายหลาย ได้มื้อละ 2-3 โล แต่ปีนี้บอกได้เลยว่าโอ้ย ต่ายบิวตี้ขอยกธงขาวเด้อ เพราะว่าเห็ดเผาะมันหายากแฮงพี่น้องจ้า อุตส่าห์ไปตั้งว่า 1,000 กิโล ย่างจนขาลาก ได้เห็ดเผาะประมาณ 10 กว่าดอก โอ้ย ท้อแท้เหลือเกินชีวิตนี้ แต่จั่งใดก็ซ่างเนาะจ้าเนาะ คนมักหาเห็ดถึงไปบ่ได้เห็ด แต่ก็มีแฮง ก็คือตื่นเช้าขึ้นมาคิดแต่ทางไปหาเห็ด หาแต่เห็ดหลาย บ่ได้เปิดฮอดร้านทำผมพี่น้องเอ้ย ฝากไปถึงลูกค้าประจำของต่ายบิวตี้เด้อจ้า ช่วงนี้เป็นหน้าเห็ด ถ้าผู้ใดสนใจอยากทำสวยทำผมให้แนะนำแชทเข้ามาก่อนเด้อ ซั้นแบบข่อยจั่งสิได้ยุติการหาเห็ดชั่วคราว ส่วนเห็ดที่เฮาหาในมื้อนี้ส่วนหลายก็สิเป็นเห็ดกินบ่ได้ เพราะว่าเฮามาสายเนาะจ้า เห็ดที่กินได้เขาเจ้าก็ได้หาไปเบิดแล้ว ก็สิมีหลงเหลือแน่ แต่ก็เป็นดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิเอาคือเก่าเนาะจ้าเนาะ แกงรวมกันหลายๆอย่างก็พอสิได้ซดนำหมู่อยู่ บอกได้เลยว่าป่าเห็ดนี่เป็นป่าบ่ใหญ่ ส่วนป่าใหญ่เขาเจ้าก็ได้เผาป่าไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บไปเก็บมาก็มาอีกหม่องหนึ่ง มาส่องเบิ่งเห็ดเผาะ แต่ก็ยังบ่ทันได้ฮู้ว่าเห็ดเผาะนั่นสิออกบ่หม่องนี้ บาดเทื่อเขาเจ้าซาได้ซาดี บาดเทื่อเฮามานี่ โอ้ย คือมีอิ่มซิมแนวนี้เนาะ สิได้อยู่บ่เนาะเห็ดเผาะ พอย่างกำลังสิฮอดรถกลับเมือพี่น้องเอ้ย บาดสิพ้อก็พ้อแบบง่ายๆ ทีแรกก็นึกว่าบักข้อไหลลงมานำน้ำ บาดเทื่อพ่อใหญ่พ่อบ้านเคลียร์เบิ่ง โอ้ย ปรากฏว่าเป็นเห็ดเผาะพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ๆอ่อนๆหอมๆเลยจ้า เป็นเห็ดเผาะหนังเด้อ หม่องละกำสองกำ โอ้ย บอกได้เลยว่ามื้อนี้หมานแล้ว แต่ก็บ่ได้หมานหลายปานนั้นเด้อพี่น้อง ก็พอสิได้แกงกินยามแลงคือเก่านั่นล่ะจ้า นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ที่เขาเจ้าว่าฝนตกลงมาบ่อึดอยากอึดกิน